วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ จริงๆเข้าใจอยู่เก็บความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจทีนะเธอ รับหน่อยรู้หน่อยความรัก จากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเรือนหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา